สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโซนยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันพฤหัสที่ 4 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 31 มี 3 คู่ อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ไป 2-0 จากมาตินโอเดกาแล้วก็ไดกิฮาชิโอกะของทีมเยือนเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไป เบรนท์ฟอร์ดก็เสมอกับไบรตันไป 0-0 ส่วนแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไป 4-1 วันนี้ซิตี้ได้ประตูจากแฮตทริกของฟิลโฟเดนส่วนอีกลูกมาจากทางโรดี้ส่วนทีมเยือนได้1ประตูจากจอห์นดูแลน มาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุด ตอนนี้อาร์เซนอลขยับขึ้นไปนำไปจ่าฝูงที่ 68 คะแนน แมนซิตี้อยู่ที่ 3 มี 67 เท่ากับอันดับ 2 ลิเวอร์พูลนะ แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ย แมนซิตี้น้อยกว่าลิเวอร์พูลเขา แอสตันวิลล่าอยู่ที่ 4 มี 59 ไบรตันอยู่ที่ 9 มี 43 เบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 15 มี 28 ส่วนลูตันทาวน์ยังอยู่ในโซนตกชั้นอันดับที่ 18 มี 22 คะแนน ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 18 ประตู ส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะมีอีก 2 คู่ ตี 1:30 ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ตี 2:15 เชลซีเจอกับแมนยูไนเต็ด